สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออลายใหม่มันยังเบอร์ใหม่อยู่
ครับครับผมไม่เป็นไรครับอาจารย์เดี๋ยวอันนี้ก็ได้ครับ
ครับได้อยู่ดอกนั่นนะครับ
ครับครับผมบรรยากาศฝนกำลังตกเลยครับอาจารย์
โอ้โหนี่ก็เย็นเนี่ยมาอยู่ใต้เอ่อเล้าไก่หลวงปู่สวงอยู่เนี่ย
ครับครับผม
เพิ่งกลับมาจากธุระกลับไปธุระงานลูกศิษย์ลูกหานี่แหละ
ครับ
ครับก็เลยกลับมาก็บางคนเขาก็ได้นะสองสองงวดไปแล้วเนี่ย มีคนได้นะ
ครับโอ้เสียดายเนาะ
เออที่ว่ามะพร้าวที่มะพร้าวหล่นใส่หัวนั่นนะสองลูกนั่นนะ
ครับครับผม
เออนั่นนะก็ก็ก็ตีได้ตีได้
ครับ ครับครับแต่ว่าในสูตรอาจารย์บอกว่าถ้ามันเป็นเบิ้ลมันจะพลาดใช่ไหมครับอาจารย์
เบิ้ลตัวเก่าหลักเก่าก็จะตัดทิ้งครับ เพราะไม่มันไม่ถูกโฉลกไม่อะไรหรอก
อ๋อครับ ครับครับผม
ค่ะ
นั่นแหละถ้าถ้าใครอยากจะเล่นเบิ้ลมันก็อยู่ในเบิ้ลในตัวที่ผมให้ไปนั่นแหละอย่างนั้น
ครับครับ
ครับเป็นอย่างนั้นครับ
ครับครับ
ครับ
ก็คือส่วนใหญ่ FC เขาก็ขอต่างประเทศข้ามโขงกันเยอะใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ใช่ใช่ครับเขาก็รอตะกี้เขาก็โทรมาบอกเออเดี๋ยวก่อนอ่าอ่าช่องนิวพารวยกำลังจะสัมภาษณ์ว่าเออดีนะเดี๋ยวจะเข้าไปดู บางคนก็บอก เอ๊ะไม่เห็นสัมภาษณ์สักทีเปิดดูทั้งวันเลยเขาบอก
ค่ะ
อ๋อครับ
นั่นแหละเปิดดูทั้งวัน ก็เลยบอกโอ้สงสัยไม่ได้รับโทรศัพท์เพราะหนึ่งคือผมไปธุระมาเพิ่งกลับมาถึงพักหนึ่งนี่เนี่ย
ครับ ครับครับผม
สักพักหนึ่ง ก็เลยลงมาจากบ้านครับมานั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับเนี่ยนะมาพิจารณาดู
ครับ
ก็ขนาดมาลงอยู่ข้างล่างนี่ก็ยี่สิบกว่าสายแล้วโทรเข้ามา
โอ้คนโทรหาเยอะเลยใช่ไหมครับอาจารย์
นั่นนะก็ให้ให้โอ้เยอะครับเยอะก็มีคนถูกบ้างครับถูกงวดที่แล้วเนี่ยเขาก็ส่งปัจจัยมาช่วยค่าครูค่าคายค่านี่แหละไอ้ใบตองใบสีนี่นะครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็พอดีนั่นนะก็จะได้ทำพิธีงวดต่อไปนั่นนะครับทำพิธีวันอังคารเนี่ย
ครับผม ครับครับผม
ครับวันอังคารนี่ก็จะทำครับก็ก็ให้ทุกท่านนะนะรอก่อนรอถ้าได้ก็อันว่าให้ถ้าไม่ได้ก็รองวดหน้านะก็เอาเลขคำนวณไปไปก่อน
ครับ ครับครับผม
เลขคำนวณนะครับงวดนี้ก็กลัวจังเลยงวดวันที่นี่มันสัญจรด้วยเนาะ
ครับ ครับครับผม
ค่ะ
สัญจรด้วยเอ่อกลัวจะกอดคอกันมาจังเลย
อ๋อ
นั่นแหละก็เลยกันกันไปนั่นแหละเลขกันไปมันคำนวณมามันมีแต่กอดคอกันมาเลยเลขพี่น้องเขาเรียกเลขพี่น้องกันนะ
อ๋อเลขพี่เลขน้องใช่ไหมครับอาจารย์
อ๋อ
ใช่ใช่นะเลขพี่เลขน้องนะครับ
ค่ะ
ครับ
มาอย่างนั้น
แล้วของต่างประเทศวันนี้มีตัวไหนบ้างครับอาจารย์
อ่า เดี๋ยวเอาเอาวินก่อนแล้วเอาตัวเด่นๆก่อนเอออ่าจดไว้ก็ อันนี้เอาไปดูเฉยๆเด้อ
ครับ
ครับ ก็มีสี่หกสามห้าเจ็ด
ครับ
อ่าอ่าอ่าเลขส่วนที่จะซื้อนี่ก็มีสามห้าเจ็ดกับสี่หกห้าแค่นี้แหละครับ
อ๋อ ครับครับผม
ครับแล้วก็หมุนเอาในนี้แหละครับ บนจะเด่นอ่าหกกับห้าครับ แล้วก็ล่างจะเด่นสี่กับสามครับนั่นแหละก็หมุนเอาครับหมุนเอาถ้าได้เลขมาจากไหนก็มาจับเอา <laughs> จับเอาในนี้นะครับ
ครับ
แค่เลขก็ไม่เยอะนะครับ เลขไม่เยอะแค่นี้นะนั่นแหละก็ไปแตกสาขาเอาครับ
อ๋อ ครับ
แตกสาขาเอาก็มีนั่นแหละครับ
ค่ะ
เลขแค่นี้นะครับ
ไปตัดสองตัวเนาะค่ะ
ครับสองตัวบ้างสองตัวบ้างสามตัวบ้างสี่ตัวบ้างอ่านั่นแหละแต่ว่าต้องโต๊ดเอาเด้อสี่ตัวสงสัยไม่ตรง ครับ
อ๋อ ครับ
โต๊ดเอาครับเป็นสี่ตัวบ้างอะไรบ้างครับสามตัวบ้างสองตัวบ้าง
ครับ
ครับนั่นแหละผมก็เด่นให้บนอ่าหกกับห้าครับหกกับห้านั่นแหละแล้วก็อ่าล่างก็เด่นอ่าสี่กับสามครับนั่นนะสี่กับสาม
ครับ
ครับนั่นนะก็มีแค่นี้ก็ไปตัดเอาครับตัดเอานั่นแหละ
ครับ
ก็สี่กับสามเนี่ยก็ไปลงล่างเอาก็เอาในนี้นะประกบใส่ไปในนี้นะครับนั่นนะ
ครับ แล้ว
ประกบใส่ไป
เลขเลขเด่นของอาจารย์มันกอดคอกันมาไหมครับอาจารย์เลขห้าตัว
อ่ายังยังครับยังยังไม่เคยนะครับ ยังไม่เคยครับก็ไม่แน่ไม่แน่เด้อครับหมวดนี้มันก็นี่แหละ ก็ให้สลับกันอยู่ในนี้นะครับ สลับกันครับนั่นแหละก็คงไม่หลายหางหรอกครับ ไม่หลายหางละ
ครับ
เออถ้ามันไม่กอดคอกันมาก็เออมันก็ตรงไปอย่างนี้แหละครับ ตรงไปอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นสูตรคำนวณเด้อครับ ไม่ใช่เลขอ่าทำพิธี
ครับ ครับผม
เป็นสูตรคำนวณก็เหมือนที่ได้ห้าห้าเก้าห้าแปดนั่นแหละนี่ก็ก็ตกห้ากับหกอีกละครับ ตกห้ากับหกเหมือนกันอีก
ครับ
ครับ แต่ตัวหลังเนี่ยก็วางไว้แล้ว แต่ธรรมดาศูนย์ผมไม่เอาเก้าผมไม่ไม่เอา ผมตัดศูนย์กับเก้าออก
ครับ
ตัดศูนย์กับเก้าออก ปล่อยให้เขาออกไปถ้าเข้ามา
ครับ ครับผม
กับเอ่อเน้นๆเอาเนี่ยนะเน้นๆเอาแค่นี้นะครับ ไม่ไม่เยอะหรอกจะร้องคนละนิดๆหน่อยๆครับหอมปากหอมคอ
ครับ ครับ ครับผม
ครับเป็นเพียงแนวทางเนาะเป็นเพียงแนวทางเอ่อก็ไม่ไม่ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะออกยังไงนี่นะครับก็เป็นเพียงสูตรคำนวณครับคำนวณได้มาอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ วันนี้ก็ตั้งใจโทรมาขอต่างประเทศอาจารย์โดยตรงเลยครับอาจารย์
อ๋อครับผมนะครับอย่างนี้นะครับก็
ครับแต่ว่าก็ ฝนตกหนักอยู่ครับอาจารย์กลัว FC ไม่ได้ยินเสียงอยู่
อ๋อเรือโอ
ครับค้รับตกหนักมากเลยอาจารย์อยู่บุรีรัมย์ครับ อยู่อำเภอนางรอง
โอ้เออเออทางนี้ก็ครึ้มๆเหมือนกันนั่นแหละแต่ยังไม่ตกครับ ยังไม่ตก
ครับ
ครับยังไม่ตกนั่นนะก็ก็ขอให้รวยๆกันทุกคนนะครับงวดที่แล้วก็มีคนได้สองสองเหมือนกัน
ครับ
อ๋อ
อ๋อก็ยังดีเนาะอาจารย์
มี อ่า มีเขาเขาเขาไปตีที่ว่า อ่า อาจารย์ทำไมให้แต่สองเยอะจังเลยนะ
อืมไปจับ
ครับ
แล้วเขาได้ยินว่าอาจารย์
เอาความฝัน
อ่า แล้วก็มะพร้าวหล่นใส่หัวน่ะสองลูกอืม
ค่ะ
ก็ตีสองสองกันเออก็ดีใจด้วยคนที่เขาได้เนาะเออแต่นี่ก็ไม่ค่อยชอบหรอกเลขเบิ้ลนะมันขัดกัน
ครับ ครับ
ขัดกันครับนะครับ
อืมครับ
ก็ก็มีแค่นี้แหละครับ มีแค่นี้นะ
ครับสามห้าเจ็ดกับสี่หกห้าต้องตัดซื้อบนล่างด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าอ่าลองลองครับใช่ครับกันไว้ครับกันไว้ดีนั่นนะก็นิดนิดหน่อยหน่อยๆอย่าไปเล่นเยอะ
ครับ
ค่ะ
เล่นเยอะหอมปากหอมคอครับนั่นนะให้มันรอนู่นหัวใหญ่ก่อน ให้มันชัดๆนะถึงจะเออ รัฐบาลสองใบสามใบงวดที่แล้วยังได้คนละยี่สิบแปดใบก็มี
โอ้ ครับ ครับผม
ยี่สิบแปดใบบ้างคนละสิบใบบ้างเออมันต้องอย่างนั้นครับ
ครับ ครับผม ก็คือถ้าเป็นของรัฐบาลนี่สำหรับแนวทางของอาจารย์นี่ FC ลูกศิษย์ลูกหาเขาถูกกันเยอะใช่ไหมครับ
ให้มัน มันชัดเจนก่อนจะแก้คัน
อืม ครับ
ครับเยอะครับถูกเยอะเลย ทั่วครับทั่วทั่วทั่วจังหวัดทั่วภาคเลยนะ
ครับ โอ้
เหนือสานใต้ถูกหมดครับ
ครับ
ออกถูกหมดครับ
ครับครับผม
นั่นนะถึงนู่นประเทศเขมรก็ถูกอีก
โอ้ ครับ
ประเทศเขมรก็โทรมาเอา
ครับ ครับผม
ครับ ถูกหมดเลยครับ
โอ้ ครับ ก็คือ
ก็ขอให้ถูกกันดีแหละครับถูกให้ได้เงินได้ทองกันนะครับก็แนวทางรัฐบาลก็ซื้อสลากกินแบ่งกันเยอะๆครับนั่นนะช่วยกันนะเลขไหนที่ว่าเราได้ดีๆ ก็เราก็ไปจับจองหาเอาครับนั่นนะ
ครับ ครับผม
ก็นั่นนะก็ส่วนเลขอ่าแนวทางอ่าข้ามโขงนี่ก็มันก็ไม่มีเนาะลอตเตอรี่เนาะ
ก็คือ ครับ
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็เล่นพอหอมปากหอมคอครับ เป็นพิธีไปอย่าไปเล่นเยอะครับ
ครับ ครับผม ครับ พอจะได้ค่าปนปลาทูใช่ไหมครับอาจารย์
อ่านั่นนะครับ เสียงขัดขัดเขินเขินๆเนาะ
ครับครับผมก็คือมีแค่สองตัวเท่านี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
ครับแค่นี้แหละครับ เอาแค่นี้พอครับ แค่นี้แหละ
ครับครับผมแล้วก็ให้ FC เขาไปตัดเอาเองอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับไปตัดเอาเองครับไปตัดเอาเอง เขาจะเอาเบิ้ลหรือไม่เอาเบิ้ลก็เบิ้ลถ้าเบิ้ลก็เบิ้ลในตัวครับ
ครับ
อ่า ไม่เอาเบิ้ลก็แล้วกันเออจะกอดคอก็เอาในตัวเออ
ครับ
ครับมันอยู่ในนั้นหมดเลยครับแม่
ครับ ครับ ครับผมเนาะ
ครับจะวางไว้ให้เรียบร้อยครับนั่นนะวางไว้ให้เสร็จครับ.
ครับครับเดี๋ยวเอาไว้ถ้า เดี๋ยวแอดมินจะโทรหาอาจารย์ใหม่นะครับ
ครับได้ครับได้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ครับครับขอให้
ค่ะ
ครับสวัสดี
รวยรวย
ขอบคุณ
ครับ
รวยทุกคนนะครับ
มากๆค่ะ
สวัสดีครับ
คร
สวัสัดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
จารย์นะคะสามห้าเจ็ดสี่หกห้านะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดี.